ในการประชุมเอเปก 2022 ครั้งนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการจัดตั้งจุดเฝ้าระวัง จุดคัดกรอง และจุดตรวจความมั่นคง ให้ครอบคลุมพื้นที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดการประชุม และที่พำนักของผู้เข้าร่วมประชุม อีกทั้งยังอำนวยความสะดวกด้านพิธีการตรวจคนเข้าเมือง และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับผู้เข้าร่วมประชุม ที่เดินทางจากสถานที่พักไปยังสถานที่ประชุม และสถานที่ต่างๆ ได้ตามกำหนดการ โดยให้มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุด โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดสรรกำลังพลเพื่อปฏิบัติหน้าที่ 24 ชั่วโมง ตลอดระยะเวลาการประชุมทั้งหมด โดยได้นำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัย เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย จนกระทั่งเป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้การประชุมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อย สมเกียรติ สมศักดิ์ศรีของประเทศไทย ในฐานะเจ้าภาพการจัดประชุมในครั้งนี้
ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่ได้ร่วมกันปฏิบัติภารกิจในการรักษาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาร่วมประชุมเอเปกในครั้งนี้อย่างเต็มที่ ความตั้งใจในการทำงานและความเสียสละของพวกเราทุกคน นับได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การประชุมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอให้ท่านภาคภูมิใจว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่ตอบแทนคุณของประเทศชาติ ด้วยการทำหน้าที่ได้อย่างสมเกียรติ สมศักดิ์ศรีในการเป็นเจ้าภาพที่ดี ร่วมกับประชาชนคนไทยทุกคน ขอบคุณครับ